สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เราก็ จะมาแยกหน่อ Aloe กันนะคะ อันนี้เป็น Aloe ขนาดแคระ คือไซส์เล็กนะคะ แต่จุดดีของสายพันธุ์นี้ก็คือ มีหนามที่น่ารักนะคะ แล้วก็หนามของเขาก็จะแบบนิ่มๆลำต้นของเขาใหญ่สุดก็ประมาณแค่นี้นะคะ ก็คือจะไม่ใหญ่มาก ใหญ่สุดก็ประมาณ8เซนนะคะ เต็มที่ไม่เกิน10เซนค่ะสายพันธุ์นี้ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแยกหน่อกันนะคะ วิธีการดูลักษณะหน่อนะคะว่าอย่างไรถึงแยกได้ อันนี้ ก็คือเราก็จะดูหน่อนะคะ ที่มีประมาณใบที่เกิดใหม่ ถ้าให้รอดจริงๆการแยกหน่อ Aloe ก็คือมีประมาณ5ใบนะคะ5กลีบ ขึ้นไปนะคะ เราถึงจะแยก วิธีการแยกของเราก็แสนจะง่ายนะคะ ก็คือมีตูดกระถางเอามือดัน ขึ้น เพื่อที่ให้หน่อที่อยู่ด้านล่างนะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็ดึงรากของเขาออกใหม่ๆ ขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะดันกระถางเรารดน้ำให้ชุ่มนะคะ แล้วก็ดันกระถางออกมาแบบนี้ ส่วนแม่ของเขาก็ยังดำรงแบบเดิมอยู่นะคะ ดินตรงไหนยุบเราก็ เติมเข้าไปนะคะ ดิน นี่นะคะ เมื่อเราได้ รากมาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็มาเริ่มปลูกกันเลยค่ะ อันนี้เวลาเราลดหินก็อาจจะ แอบซุกซ่อน ตามซอกเราก็เขี่ยออกนะคะ เห็นไหมคะ มีกลีบเลี้ยง5กลีบ ก็จะบ่งบอกถึงความแข็งแรงนะคะ บางครั้งการย้ายต้นกล้าหรือหน่อ เรารีบย้ายจนเกินไปก็จะทำให้การเจริญเติบโตของเขาหยุดชะงัก แล้วบางทีก็ ตายได้นะคะ ก็คือนี่เคล็ดลับ ที่การแยกหน่อของเราให้รอด ส่วนดินที่ใช้ปลูกก็เป็นดินธรรมดานะคะ ผสมด้วย ขุยมะพร้าว แล้วก็หินภูเขาไฟขนาดเล็กนะคะ เพื่อที่ให้ดินโปร่ง ยกรากสูงนิดนึงนะคะ เพราะว่าต้นของเขา รากค่อนข้างยาว หลังจากนั้นเราก็ โรยทับด้วย หินภูเขาไฟนะคะ หินภูเขาไฟนี้เราใช้ก้อนโตนิดนึง เพราะว่า จะเป็นการพยุงต้นของเขาได้ด้วยทำให้ต้นของเขาสวย ตั้งตรงนะคะ ไม่เอ็นไม่โค้งไปไหน เสร็จแล้วรดน้ำให้ชุ่มค่ะ นี่นะคะ หน่อใหม่ของเราสมาชิกใหม่ พร้อมที่จะเจริญเติบโตได้เต็มที่วางไว้ในร่ม 3 วันนะคะ หลังจากนั้นเราก็ เอาตากแดดเหมือนเดิม ก็จะสวยเหมือนแฝดแม่แฝดลูกแบบนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับฟังรับชมทางช่อง Tangmo WOW มาโดยตลอด ก็ ถ้าใครสนใจนำไปเลี้ยงก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ